ใช่ครับนะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง
เหตุที่เราต้องมายืนหน้าสตูแบบนี้นะครับเพราะเราจะมาอวดสิ่งที่เราพูดมาตลอดทั้งอาทิตย์นั่นเองใช่เพราะเรารีบ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปนั่งเลยนั่งหมดเลยครับ
แฟนคลับเนี่ยมาทุกครั้ง
ฮัลโหลฮัลโหล
ตูแตกทุกครั้งเลย
สี่ห้าหกถ้าไม่เชื่อนี่ดูเลยพี่ขวัญจะไปไหนตรงไหนแบบให้ดูคนก่อน อ๋อ
ดูเลยนะฮะข้างในเนี่ย
เราเนี่ยไม่มีที่จะยืน
ครับผม
ใช่แล้วนะคะ แต่วันนี้เรามาดูซิว่าเรามีที่ไหน
ห้องแต่งตัว เด็กแรกไม่โชว์เด็กแรก โชว์เบรกสอง พี่โอ๊ต จะจัดจัดผมจัดเสื้อได้นะครับ ครับครับได้ยินไหมครับ ครับ ครับ ครับเหมือนเดิมใช่ไหมครับ อ๋อย้ายฮัลโหลย้ายเส้นมาใช่ไหมครับ อ่าครับ
โอ๊ต โอ๊ตค่ะหลังจากที่เปิดแล้วเราไปส่ง เอส เอ็ม เอส เราไปไหนต่อ
เดินเข้ามาเลยครับแล้วก็มา
ก็ยังเดินเข้าไป
เดินไปเรื่อยๆไม่เป็นไรได้สบายสบาย
เอส เอ็ม เอส นะฮะได้เดี๋ยวผมผมเดี๋ยว แหวกให้
แฟนคลับครับ แฟนคลับครับเดี๋ยวหันกันมาก่อนเดี๋ยวพิธีกรจะเล่นด้วยจะถามตอบซิงคูล่าทัสซินอะไรเงี้ยเล่นกับพิธีกรด้วยหันมาก่อน
สนับสนุนโดย ทาโร่
เดียว
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเพลโน การนิเย่เมนแอคโนไฟ รองเท้าผ้าใบโกลซิตี้
ห้าสิบวิครับ ห้าสิบวิ นัทซินครับเดี๋ยวโบกมือได้นะครับกล้องอยู่ตรงนู้นเปิดตรงนู้น คนดูกรี๊ดดังๆนะคะ หน้ามาให้ด้วยสามสิบวิ
สนับสนุนโดยรองเท้าผ้าใบ Gold City
เก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองกรี๊ดมากรี๊ดมาเลย
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว <laughs> อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เบนนี่ครับสวัสดีครับผม โอ้โหแน่นเลยนะครับแน่นอนนะขอต้อนรับสู่รายการ Bang Room Boom แรงนะฮะทางช่อง Bang Channel ช่องของคุณใจรุ่น Generation นั่นเอง
ตอนแรกไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไมเราถึงยืนอยู่ตรงหน้าสตูของเราแบบนี้นะคะเพราะว่าเห็นได้จากข้างในเนี่ย
เออ ครับผม อืม
คนเยอะมาก
ใช่
เราไม่รู้จะไปยืนตรงไหน
แน่นมากเลยทีเดียวนะครับรายการของเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นขอบอกว่าที่เรา
ใช่แล้ว